พบกับดุ๊กเช่นเคยนะครับกับช่อง No Name Plus Carbanana ให้เรื่องรถเป็นเรื่องกล้วยๆนะครับผม มาแล้วครับรถที่ตามหากันนะครับ Z4 สภาพสวยๆนะครับผมวันนี้ดูมาพร้อมกับ Sport Roadster ของ BMW นะครับนั่นคือเจ้า Z4 นะครับคันนี้เป็นรุ่นก่อน LCI นะ ได้มาเป็นรถปี 2009 ไมล์น้อยสุดๆแค่ 57,000 เพิ่งสวิตช์ช่วงล่างไป ล้อฮามานแท้ยางใหม่ปี 2021 นะครับไมล์น้อยๆสภาพสวยๆพร้อมใช้แบบนี้มาพร้อมกับราคา 1,690,000 บาท ไปชมกันเลยดีกว่าครับว่าสวยขนาดไหนครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้โนเนมและช่อง Carbanana ตามลิงก์นี้ได้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลและรีวิวรถเด็ดๆ ทุกคลิปครับ
ครับผมก็มาดูห้องเครื่องกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมว่าสภาพเป็นยังไงกันบ้าง นะครับ โอเค นะครับ นี่ สวยๆเนียนๆนะครับ น็อตเดิมไม่ขยับสภาพตัวรถไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับผม ห้องเครื่องก็แห้งๆ นะฮะ อย่างว่าน้องไม้น้อยแค่50,000 กว่าเอง นะครับ แล้วใครที่ชอบ feeling แบบเครื่อง NA แน่นอนครับ Z423i คันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 2,500 ไม่มีเทอร์โบนะครับ 6 สูบ เกียร์ออโต้ 6 สปีด เน้นความสปอร์ตเป็นหลักนะครับเราไม่คุยเรื่องประหยัดน้ำมัน เราคุยเรื่องการขับสนุกเลยแล้วกันนะครับ ก็ขับสนุกแน่นอนอยู่แล้วนะครับ การตอบสนองที่ทันใจไม่มี turbo lag เนาะเพราะเป็นเครื่อง NA นะครับ แรงม้าสูงสุด 218 นะขับมันมากเดี๋ยวไปดูสภาพรอบคันกันครับผมวันนี้ลมแรงมากจริงๆนะครับอาจจะมีเสียงลมเข้าไปบ้างยังไงขอโทษพี่ๆเพื่อนๆไว้ล่วงหน้านะครับ โอเค ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ซีนอนนะครับไฟหน้าออโต้ปัดน้ำฝนออโต้ เซ็นเซอร์รอบคันหน้าหลังนะครับ ตรงนี้ก่อน LCI ยังไม่มีรุ่น M Sport นะ ก็ยังเป็นการตกแต่งแบบ Highline นะครับ กระจังหน้าสวยๆสภาพสีรอบคันสวยมากนะครับคันนี้ ปกติเนี่ยถ้า เป็นปีต่ำกว่าปี 10 เนี่ยจะเหลืองแล้วคันนี้ยังขาวอยู่เลย ล้อฮามานขอบ 19 นะครับ มาพร้อมกับยาง ไซส์ไม่เท่ากันหน้า 235 หลัง 255 นะฮะ ได้ยางเป็นยางปี 21 คู่หน้าคู่หลังปี 20 นะครับก็จริงๆก็ซื้อพร้อมกันแหละมันยางตกปีนะฮะสภาพ ดอกยางเต็มๆเนื้อยางนิ่มๆนะครับ ไฟเลี้ยวยังอยู่ด้านข้างอยู่นะยังไม่ LCI นะครับด้านข้างก็จะเจอ badge S Drive 23i S Drive ก็คือ เป็นรถขับเคลื่อนล้อหลังนะครับถ้า X Drive ก็ขับเคลื่อน4ล้อ หลังคาสวยๆนะครับ เสาอากาศ ก็เป็นเสายาวนะไม่ใช่เป็นเสาสั้นนะครับผมสไตล์รถบังคับนี่แหละ โอเค ไฟท้ายเนียนๆครับ ท่อไอเสียออกซ้ายล่าง2จุดนะครับผม ดูในส่วนของ ที่เก็บสัมภาระกันดีกว่า นะฮะโอเค ตัวฝาปิดสัมภาระตรงนี้นะครับก็ถ้าจะเปิดประทุนต้องปิดไว้นะครับแต่ถ้าปิดประทุนแล้ว เราก็ ดันไปเพิ่มพื้นที่เก็บของนะครับนี่ ใส่กระเป๋าเดินทางได้ ใบเล็กๆไม่ใหญ่มากนะครับก็ ไปเที่ยวทะเลชิลๆไม่ไกลมากนะครับหรือสัมภาระน้อยๆนะไปได้นะฮะ โอเค เดี๋ยวไปดูในรถกันดีกว่าครับผม คันนี้เป็น Comfort Access ด้วยนะ ก็คือล็อกรถตรงนี้นะครับเนี่ยตรงที่จะมีเซ็นเซอร์ตรงนี้ อันนี้ก็ล็อกรถเรียบร้อยแล้วพอจะปลดล็อกก็สอดมือเข้าไปนะครับ เปิดมาก็จะเจอกับ กระจกแบบ frameless นะครับผม สวยๆ สไตล์สปอร์ตนะ แล้วก็การตกแต่งด้วยหนังสีแดงนะครับ ข้างๆก็จะเป็นสวิตช์ ปรับกระจกต่างๆเนาะนะฮะ ก็จะงงว่าทำไมกระจก4บานมันมีกระจกเล็กด้วย2อันไงนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นปรับขึ้นลงทั้ง4บาน ที่เก็บของตรงแผงประตูด้วยความที่ว่ามันเป็นสปอร์ตคูเป้ Roadster ใช่ไหมมันก็จะ แคบหน่อยเขาก็เลยทำให้มันเข้าออกได้คล้ายๆซีรีส์3คูเป้ครับผมเก็บของได้ง่ายขึ้นนะฮะ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์ไฟต่างๆนะครับผมตรงนี้ fog lamp ด้านหลัง สภาพสวยๆนะ เดี๋ยวไปนั่งในรถกันดีกว่าครับกุญแจก็เป็นแบบดอกบางๆเล็กๆแบบนี้นะครับผมปลดล็อก ล็อกรถ เปิดฝาท้ายนะครับสั่งเปิดประทุนกับปิดประทุนผ่านกุญแจได้ด้วยนะฮะก็คือถ้ากดปลดล็อกค้างไว้นะครับก็เป็นเปิดหรือล็อกรถค้างไว้ก็เป็นปิดนะครับผมนะ สามารถพกไว้ที่กระเป๋าแล้วกดสตาร์ทหรือว่าจะใส่ซ็อกเก็ตไว้ก็ได้นะครับเหยียบเบรกแล้วสตาร์ท นะครับ โอเค เลขไมล์ 57,000 นะครับ ไมล์แท้ ไมล์น้อยมากๆเลย สภาพมันเลยดีไง พวงมาลัยก็ได้เป็นทรงสปอร์ตนะครับ 3 ก้านเนาะ แล้วก็ paddle shift นะฮะ ด้านซ้ายเป็นเพิ่มลดเสียง ด้านขวาก็จะเป็นเกี่ยวกับ track วิทยุต่างๆนะครับ กระจกมองหลังตัดแสง ตรงนี้ถ้าเป็นรุ่นใหม่ก็จะเป็นจอ iDrive ใช่ไหมตรงนี้ก็เป็นช่องเก็บของนะครับผม ปิดก่อน แอร์แยก 2 โซนนะครับ แต่เป็นแบบ manual นะ ฟอนต์วิทยุของ BMW นะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็นปุ่ม อันนี้ ปิดประทุน อันนี้เปิดประทุนนะครับ ผมกดค้างไว้เนาะ ลองกันสักหน่อยดีกว่านะครับขอโทษนะฮะ ขยับมุมกล้องก่อน อันนี้เดี๋ยวเราลองเปิดประทุนดูนะครับปึ๊บ กลไกทุกอย่างทำงานได้ สมบูรณ์นะครับผม smooth ไม่มีเสียงเฟืองกัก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  เรียบร้อยนะ มันจะเสร็จด้วยการเอากระจกขึ้นให้เรานะครับแล้วถ้าสมมติเราจะปิดกระจกเขาก็จะลงแบบนี้นะฮะ แล้วก็หลังคาด้านหลังก็จะยกขึ้นมา แบบนี้นะครับ แล้วก็จะจบด้วยกระจกเลื่อนขึ้นมาปิดถือเป็นอันเสร็จ เกียร์ออโต้ 6 speed สามารถดันไปเป็น manual ได้ โหมดมี 3 โหมดนะครับ โหมดมันจะโชว์ตรงหน้าจอกลางตรงนี้ นะครับ ก็จะมี Sport Plus Sport แล้วก็ Normal นะครับ ไม่แนะนำให้ใช้ Sport Plus นะครับผม เนื่องจากปิด traction เผื่อจะเอาไว้ drift เล่นนะครับ เบรกมือไฟฟ้า ช่องวางของนะครับ แล้วก็ ที่ใส่แก้วน้ำเล็กๆนะฮะ แจ็ค AUX อยู่นี่ นะครับ สภาพเบาะมีรอยยับบ้างตามอายุ แต่ก็ถือว่ายังสวยอยู่นะครับ เกะหน้า ก็สภาพสมบูรณ์ดีนะครับ เป็นรถเห็นแก่ตัวไม่มีเบาะหลังแม้แต่นิดเดียวนะครับ มาพูดถึงในส่วนของการขับขี่กัน ก็ด้วยความที่เป็น Roadster เนาะแล้วได้เครื่อง NA ด้วยก็กดเป็นมานะครับ เราไม่พูดถึงอัตราการสิ้นเปลืองเพราะแน่นอน ใช้คำว่า 10 บวกลบและแต่เท้า ส่วนใหญ่ลบนะครับผม ขับสนุกมากด้วยความที่มันเป็นเสน่ห์ของรถเปิดประทุนเนาะพอเวลาอากาศดีๆ ไม่ร้อนมากแล้วเปิดประทุนเนี่ยมันขับแล้วมันก็สนุกอีกแบบนึง ไว้ใช้เป็นรถ relax ของบ้านหรือว่า ตามฝันครับ ใครที่มี passion อยากได้ สปอร์ตเปิดประทุนนะครับ คันนี้คุ้มมากๆนะครับ 1,690,000 บาท นะฮะเดี๋ยวไปสรุปกันดีกว่าครับว่าเจ้า Z4 23i คันนี้เหมาะกับใครบ้างครับ ครับผมเรียบร้อยกันไปนะครับสำหรับเจ้าสปอร์ตคันงามคันนี้เนาะ Z4 รถปี 2009 เลขไมล์แค่ 57,000 service ทุกอย่างมาพร้อมใช้แล้วนะครับ มาพร้อมกับราคา 1,690,000 บาทนะครับ ได้สวยๆพร้อมใช้เลย นะครับ มาสรุปกันดีกว่าว่ามันเหมาะใครบ้าง แน่นอนครับ 2 ที่นั่งเห็นแก่ตัวไม่เผื่อแผ่แบบนี้ ใช้งานไม่เกิน 2 คนนะครับผมก็ไว้ใช้เป็นรถคันที่ 2 ของบ้านเนาะขับไปเที่ยวขับไปห้าง นะครับผมไปเที่ยวใกล้ๆไปหัวหินไปพัทยาอะไรเงี้ยกำลังดี แต่ว่า ลูกค้าหลายๆคนก็ขับลงใต้ภูเก็ตนะขับขึ้นเชียงใหม่ก็ไปได้เพียงแต่ว่าไป2คนสัมภาระไม่ต้องเยอะมากนะครับผมพร้อมๆสวยๆแบบนี้สนใจยังไงติดต่อเข้ามานะครับลิงก์ไลน์ด้านล่าง QR code ที่เราได้ขึ้นไว้ หรือแน่นอนด่วนที่สุดโทรมาได้เลยน้องแจมรอรับสายอยู่ มั่นใจว่าพี่ๆเพื่อนๆหลายๆท่านหาสีขาวกันอยู่คันเดิมไม่ได้ใช้เอามา turn เราก็รับนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้ออะไรฝากติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ทุกขอตัวก่อนแล้วครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ